รอบที่แล้วใครเป็นคนคาบกูล่ะมึงเป็นคนยิงปะ
อะไร อ่ากูเป็นคนยิงอามา นี่
แล้วทำไมกูหมุนติ้วอีก
กูเหนื่อยว่ะเพิ่งเริ่มแรก
เออมันเลี้ยวไปไหนแล้วกูไม่ได้เลี้ยว
เออมีมึงขับให้มันไวๆได้ปะ
อยากตกหน้าผาเลยปะล่ะ
อุ้ยมีมันก็ไม่มีทางขวางนะเว้ย
แต่กูจะหลบระเบิดไงเนี่ย
มี
นิดเดียวเองเลี้ยวไม่พ้นนะ
อ่าไปโชว์ speed drift เอาแหละยิงมันแล้วมึงอะตรงสีขาวนี่ซ้ายมืออ่า
พี่ผู้ชายดีให้ดี
เออ
ฮาเลยนะลวกเนี่ย
นี่ขวาบนมึงยิงไปไหนละอีมีนกู
มองไม่เห็นใจเย็นอยู่อ่ะ
มึงว่าเหยียบไหม
ไม่เหยียบหรอนี้กากาก
มี
มึงเอามาผิดทางช่วยไม่ได้
ทางตันเหรอ นี่ไงตันห่าอะไรอยู่ข้างหน้ามึงเนี่ยป้ายเนี่ยเอออีมีนมึงเห็นไหมเป้าอ่ะ
ไหนอ่ะมึงก็บอกกูสิ
มึงอะเร็วๆดิ
ไม่ใช่มึงก็รีบไปให้ไว
กูนี่แหละหมายถึงกูนี่แหละ
เดี๋ยวเสาขึ้น
ง่าย easy easy
ตายเพราะความโง่เหี้ยดามันไม่ได้ยาก
มีเออ easy ครับ easy
easy ระวังระเบิดเถอะไอ้หนู
มี
ทีมึงก็เลี้ยวหน่อยไม่ได้แล้วไง
มึงก็ยิงให้กูหน่อยสิไออันที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเออ
มึงไปเร็วๆดิ
รีบร้อนเหลือเกินนะมีมันเอียงว่ะ
เอียงนิดนึงไม่เป็นไรล้อตก
คืออะไรวะไอ้ดำๆเนี่ยอุ้ยเอา
สาม อี พีนี้มึงก็ต้องรีบไปนะไปที่กูว่ากองตกขี
กูว่าไม่น่าใช่กล่องแหละที่จะตกอ่ะน่าจะเป็นกูนี่แหละ
เราไม่ต้องไปอันนี้ด้วยล่ะ
เนี่ยแล้วมึงก็ยิงข้างหน้าเนี่ยเออ
แล้วที่กูยิงไปมึงไม่ไป
ยิงดิยิงดิ
มึงหลบสิอีพิมพ์จะให้กูยิง
ทำไมกูต้องหลบในเมื่อกูมีคนยิงให้วะ
แล้วมึงก็โดนรถไฟเหยียบไปซะไป
เฮ้อไอ้แม่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย
มึงก็ช้ากูยิงทางนี้มึงเสือกไปทางนั้นกดปุ๊บ
หนึ่งสองสาม
อ่ะ
มีมึงเร็วเร็วเอายิงเอ
ไป
อไปไปดิวะ
มึงไปเลี้ยว
ไปดิวะไปดิวะไอ้นี่จะเกิดที่มึงยิงไปเมื่อกี้เนี่ยเร็วไอ้ชี้โอเคงั้นลองข้างล่าง
ดีไม่แน่ใจนะว่าไปได้ทางเนี่ยมันไปได้ที่ไหนล่ะ
อืม มึงเงยหน้ามองสิ
อ่ะแล้วก็ไม่พอมันมีหมุดหลายอันมึงไปดิทางนู้น
อ๋อ เอ้ยไอ้นี่ไอ้เหี้ยมึงรีบจะจังหวะเมื่อกี้กู ไอ้แม่เหี้ยนี่เอาอีกแก
ไม่ไม่รู้แล้วว่ามันเป็นที่เลื่อนนะ
มึงยิงดิมึงยิงดิไอ้สัตว์เนี่ยมึงไม่ยิงอ่ะ
กูต้องยิงด้วยเหรอ
อุ้ยมึงต้องไวเว้ยรอบนี้ยิงซ้ายขวาซ้ายขวาเป้าที่มันเป็นเป้าที่มันเป็นเป้า ไหนดูซิมันจะยากแค่ไหนกันเชียว แต่มึงเหรอไอสัตว์เกือบคอบอะนั่นแหละ
กูไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหม นะ
ไอ้เชี่ย
เนี่ยแต่มึงผ่านไปแล้วนี่
อ้าว อ้าวแสดงว่าจบแล้วแมปเนี้ย
เหรอ
ยังได้
เนี่ยเหรอ ไม่จับ
ไอ้น่ะ นี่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  ข้างหน้าเรานี่ มึงยิงทุกจุดเลยยกเว้นจุดที่กูบอก
<laughs>